ปะแป้งบลูทูธ
โอ้ โอ้โห ม่วงต่ำเยอะแยะไม่กินไม่กินมันยอดไปนะมึง
อี
โอ้จริง
อี
อ่ะ
ตรงนี้ปัดไม่ออกเดี๋ยวค่อยไปถู ตอนนี้เราปล่อยไว้มันแห้งมันแห้งเราต้องถูมัน อืม
ไอ้ฝั่งขวานี่มันเห็นสามผู้หญิงคนซ้อนเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ย มันไม่กล้าปาดหน้าเขามันไปปาเค้ก
ทำไม
ไม่รู้
มารยาท
เฮ้ยแม่
เออ
แม่ร้านอะไรแตง อุ้ยดูดิอะไรเพียบเลย
เออ
นี่พ่ออะไรเพียบเลย
มีเผือกด้วย
เออมีเฟรมเฟรมรถ
ต้องขาย ต้องขาย
อืม เฟรมรถแล้วเวโอ้เฟรมของดีมแล้วก็เฟรมของเวฟด้วย
โอ้ ถังขยะเปล่ามึงมาใส่เนี่ย
โอ้ซ้ายมือมีตลาดด้วย
มีเต็นท์ใหญ่ด้วยนะ โอ้เท้าแม่หมดเลยหัว
มึงกลับไปมึงไปด่ามันบอก มึงโดนมึงโดนมึงนั่งริมเนี่ย
ไอ้พี่เกียงเล็กก็ไปไหนวะไปบ้านอีชาไปบ้านตะเกียวเลย
ให้กวานบอกว่าให้เขาทา
โอ้ โยทั้งกระปุกหลุดมืออีก
จะสาดน้ำ <laughs> วิ่งหนี
<laughs> โดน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 ก็โดนบลูทูธ
อ่า โอ้ข้างหน้าเพียบเลยบิ๊กกว่าจะรอดได้ห้าโมงแล้วเราอยู่ตรงนี้
อืม เอ้
เขามาเล่นเยอะขึ้นนะเนี่ยตอนไปยังไม่เท่าไหร่
ย
อ้าว ตอนไปเที่ยงเลย
โอ้ โอ้นี่ไก่ย่าง เออ
เขาไม่ได้ให้เล่นนะไอ้ท่อฉีดเนี่ย
โอ้นี่น้ำเนี่ยน้ำฝนตกหรือว่าไง
เห็นพี่พึ่งเขาถ่ายรูปลงเฟซหน้าทางเข้าวัดท่วมเลยอะ น้ำมันล่องคลองมาเปล่า
น้ำมาจากนู่นน่ะหน้าบ้านพี่ใหญ่ นั่นนั่น เขาไม่ยกยอเพียบเลยเขาเคยน้ำมาเขาเคยยกยอเอาเพียบไปตรงนั้นนะ
ได้ไหม
ได้ โอ้นี่ก็ฝนตกหรือว่า
อืมไถซิ่งมาแล้วก้า
โอ้ กูมองไม่เห็น
พ่อของปัดใหม่ดิมันมองไม่เห็น มันถ่ายไม่ไม่รูปไม่เห็นเลยนะ เออพอ
โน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 
โอ้นี่ดังอย่างนี้อ่ะเดี๋ยว
โอ้น้ำขังมาเพียบเลย
<laughs> กี่แรงไม่รู้มองไม่เห็น พ่อเห็นไหมกี่แรง
น่าจะสามหก มันเล็ก
ล้อมันใหญ่ล้อมันใหญ่หรือล้อมัน นี่
นี่ก็สามหกไม่ใช่
สามหกสามหกสามหกเอ
หกเนี่ยมันเท่านี้เมื่อกี้เนี่ย
สามหก เอฟ พี
อันนี้คานบน
คานบน อุ้ยคานบนนี่ไม่ต้องถอดเลยนะพอไปไถมัน
ใจบุญยังไม่รู้
พอไปขุดมันเนี่ย
แต่เขาขอไง
สบายสบาย เพราะว่ามันยกสูงกว่าคานล่างไง
กะกูกะจะมาสาดมาขอกูกูก็ไม่ได้สาดเลย
เออ
โอ้ดูเขาใส่ผาน ผานยกของเนี่ยยกได้สบายสบาย
โอ้เจ้าคุณปู่
โอ้แดดสัน
เจ้าคุณ
รถลุงยักษ์รถลุงยักษ์ในหนังธี่หยด
มันเต้นใส่ใครเนี่ย
นี่นี่นี่
ข้างหน้าเหรอ
เต้นสู้เต้นสู้
รถไถมาอีกแล้วข้างหน้า
ครั้ง ครั้งนี้ยอมอ่อนให้
มาอีกแล้วสามหกมาอีกแล้วหนึ่งคัน
เออ มีรถไถก็เอารถไถไปเล่นกันดีเนาะ
เออ
ไม่ต้องง้อรถดิ
ชาลีเหมือนกันมึงเอารถไถมามาเล่นโพไซอ่ะตรงบางจากอ่ะ
อืม
แกแก รถไถใครรถไถแก นี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์
เอาล่ะเข้ามาไม่รำเฉย โอ้โหเท่สีเขียวเป็นสีเหลืองสีแดง
พี่ชาลีก็เหมือนกันนะลากลากเทรลเลอร์ไปเล่น
แป้งอ่ะมันแป้งสีอ่ะ
โอ้ เสื้อฟ้าไปเอเสื้อส้มบิ๊ก
แหมว่าคนแก่ไม่แน่เนี่ย
แก่แล้วไงแก่แล้วไง
เออ
แก่แล้วไงแต่ใจถึง
แก่แล้วไงก็หนุ่มสาวนั่งเฉย นี่สามสาวตะมุตะมิสี่สาว เอา
อืมมึง
เพราะว่าแม่อื่นไปรำที่ไหนอะน็อกไปยังไม่ฟื้นอยู่เลย
หน้าหน้าชมพูเลยอ่ะ
ฮะ
ป้าอยากก็มีนะ
ค่ะ
ป้าอยากก็มี
โอ้
พี่น้องก็จะบินเนี่ยพอไปรำวงงานไหนก็น็อก
อืม
ปุ๊บเลยไม่ฟื้นเลยดูนะ เย่ไงแกกระโดดนะแกชอบเล่นด้วยนะ เพลงขึ้นแกก็รำแกก็รำ
เราไม่ได้ยิงซิลิโคนอดเปิดเลย
ก็ไม่
ตลาดใช่ตลาดเหรอ
โห ขี่รถสองจังหวะมา เฮ้ย นี่ไม่ใช่
ดูหน้ามันดิ
เฮ้ยรถลุงครึ่งเทลูกครึ่งเทเวฟ เทเวฟ ข้างหน้าเป็นเทหน้าข้างหลังเป็นเวฟไงเขาเอากาบเวฟร้อยมาใส่ ก็เลยกลายเป็นเทเวฟ อุ้ยโอ้ยข้างๆนี่เป็นร้านค้า เป็นร้านค้าครับ สงกรานต์คลองลานครับผม
อีกสองร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
เลี้ยวซ้ายแหละไม่ต้องวิ่งไม่ต้องตรง
เออพี่ก้ามันจำมันได้
เอาเลี้ยวซ้ายทำไมมันให้ตรงไปมันก็จะใกล้กว่าไม่ใช่เหรอ
มันอ้อมเลยอะ
ฮะ
มันอ้อมเลยนะ
อ้อมเปล่า
ก็เราเลี้ยวตรงนี้ไม่ใช่หรือเราเลี้ยวขวาน่ะ ใช่ไหมพี่
เอ้ามันปักไปไหนวะ เห็นนะ ผมว่าไม่ใช่แล้ว
นั่นน่ะ น้ำขายยี่สิบนั่นเลย
ดูครับจอดเติมน้ำทีละแถวครับ ถอยมาถอยมาพอแล้วพอแล้ว
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอ้ผมมังกรเลยเว้ย
อืม
ของแท้
กวักเดียววะ เออคอยช่วยหน่อยแป้ง
มีแป้งไหมนั่นน่ะ
เป๊ะ
หมดแล้วก็ป๊อกป๊อกใส่มือคือแท้มือ
อ่ะอยากบายแก้มเนาะ แป้งไม่มีอะไรกระป๋อง
หมดพอดีโอ้ย
ขอเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันพาร์ทหน้าครับผม